แล้วทำการบีบนะครับ บีบเบาๆนะครับ แล้วก็หมุนนะครับ หมุนกาว ถ้ากาวออกมาน้อยเราก็บีบกระป๋องกราบสวัสดีพี่ๆน้องนะครับ ชาว YouTube นะครับ เพจร้านสตังเครื่องหนังพิษโลกนะครับ ผมช่างชัยแฮนด์เมดนะครับ วันนี้จะมา บอกวิธีการใช้กาวนะครับ กระปุกกาวนะครับ กระป๋องกาวนะครับ ว่าผมใช้แบบไหนอย่างไงก็มีพี่ๆน้องๆนะครับ ถามมารีวิวกระป๋องกาวหน่อยอ่ะผมก็จะมาบอกเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ สำหรับท่านที่ยังไม่รู้นะครับสำหรับท่านที่รู้ไปแล้วก็มันก็เป็นเรื่องง่ายนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่รู้ก็จะเป็น เรื่องสงสัยนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ ครับนี่เลยครับกระป๋องกาวที่ผมใช้นะครับ เป็นขวดเครื่องดื่มนะครับ ยี่ห้อหนึ่งนะครับ กาวที่ผมใช้ผมจะเทใส่ขวดนะครับ กาวที่ผมใช้เป็นกาวยางนะครับ ผมจะซื้อมาเป็นปี๊บแบบนี้นะครับนะฮะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเทบรรจุใส่ขวด นะครับ บรรจุใส่ขวด อันนี้ขึ้นอยู่กับเทคนิคของช่างนะครับ แต่ละช่างไม่เหมือนกันนะครับ ตัวผมเองนะครับ จะใช้แบบนี้นะครับ จะใช้แบบนี้นะครับ มันเป็นเทคนิคเฉพาะคนนะครับ แล้วแต่นะครับ บางคนก็จะ ใช้แปรงทา บางคนก็จะใช้ใส่ขวด ต่างๆนะครับ ไม่พูดถึงแล้วกันเนาะ อันนี้เป็นเทคนิคของผมเองนะครับ ผมจะ บรรจุใส่ขวดแบบนี้นะครับ เนี่ยอย่างนี้ เทจากปี๊บใส่ขวด การใช้นะครับ การใช้ทำไมต้องเทใส่ขวดแล้วจะทายังไงนะครับ ผม วิธีใช้ผมจะเจาะปากรู นะครับ ปากรูกาวลักษณะแบบนี้ นะฮะเป็นรูกลมๆเล็กๆนะครับ แล้วถ้าเกิด ใช้ กับงานชิ้นเล็กหรือทาขอบแบบไม่กว้างนะครับ ผมก็จะใช้ตัวนี้เลยอุปกรณ์เสริม DIY ง่ายๆนะครับ ให้ทายกันเลยครับเพื่อนๆ ว่าตัวนี้คืออะไรนะครับ ทายกันถูกไหมครับ 5 4 3 2 นะครับ ก็เฉลยเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นไส้ปากกานะครับ ไส้ปากกาบอลคือตัวนี้ ที่ผมใช้ขีดหนังนะครับ ปากกาบอลคงรู้อยู่แล้วว่า สามารถลบได้ขีดแล้วลบได้นี่อ่ะยังเห็นรอยตัดอยู่เลยครับ ถ้าหาไม่เจอผมก็ตัดอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็มาเสียบนะครับ เสียบลักษณะแบบนี้ ใช้กับงาน ชิ้นเล็กๆ ทาขอบเล็กๆนะครับ ถ้าตัวนี้ก็จะใช้กับงานชิ้นใหญ่ๆนะฮะ อันนี้ เรามา อุปกรณ์ของกระปุกกาวก่อนนะ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูว่าการทากาวทาแบบไหนนะครับ กาวที่ผมใช้ก็จะซื้อเป็นปี๊บแบบนี้เลยนะครับ เป็นปี๊บ แล้วแต่ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ไม่พูดถึงนะครับ ผมเป็นกาวยางเหลืองนะครับ ก็ซื้อเป็นปิ๊บอย่างนี้มาเลยเพราะว่าซื้อแถวพิษณุโลกเนี่ยมันจะแพงนะครับเราก็สั่งตรงจากกรุงเทพกันเลยทีเดียวนะครับนี่ก็หมดแล้วรอบรรจุนะครับรอบรรจุกระสุน ก็เป็นเทคนิคของผมเองนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับอย่ามาม่านะครับเทคนิคใครเทคนิคมันนะครับคำว่า แฮนด์เมด ผมจะพูดเสมอ แฮนด์เมด ไม่มีคำว่าผิดว่าถูกนะครับไม่ได้จัดฉากนะครับโต๊ะทำงาน ตอนนี้มีงานเยอะหน่อยครับโต๊ะทำงานก็จะรกๆหน่อยก็ขออภัยเดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้กาวใช้แบบไหนใช้ขวดกาวแบบผมทาแบบไหนยังไงอ่ะอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ การทากาวยางนะครับใช้ ทาเยอะๆนะครับผมจะไม่เคยใช้แปรงเลยนะครับผมจะใช้วิธีนี้วิธีเดียวนะครับก็คือเอากาวใส่ขวดนะครับเจาะรูนะครับรูกลมๆเล็กๆนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้เดี๋ยวขอก้มกล้องนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับเราก็จะเทกาวแล้วทำการบีบนะครับ บีบเบาๆนะครับแล้วก็หมุนนะครับหมุนกาวถ้ากาวออกมาน้อยเราก็บีบกระป๋องนะครับถ้ากาวออกมาเยอะเราก็หยุดบีบแล้วก็ใช้มือ คลึงไปเลยนะครับใช้เวลาแป๊บเดียวเท่านั้นเอง ลักษณะแบบนี้นะครับลักษณะแบบนี้เลยนะ นี่คือการทากาวแบบใช้พื้นที่เยอะๆนะครับ ผมทาแบบชิ้นใหญ่ๆนะครับก็จะใช้วิธีนี้นะครับใช้วิธีนี้เหมือนกันนะ การทากาวแบบเล็กๆก็ไส้ปากกานะครับไส้ปากกาหรือถ้าไม่มีไส้ปากกานะครับก็แนะนำเป็น หลอดยาคูนะครับหลอดนมเล็กๆนะครับสามารถใช้ได้นะครับใช้วิธีผมก็ได้นะครับก็ถ้าใช้งานเล็กๆก็มาดูกันนะครับ สมมติว่าตัวนี้เป็นชิ้นงานนะครับผมจะทา ขอบแค่5มิลนะครับแค่5มิลเพื่อจะแปะนะครับสำหรับงานที่เล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ใช้เหมือนเดิมครับบีบให้กาวออกมาแล้วก็ทาอย่างนี้ ทาอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเอาให้มันถนัดเนาะทาแบบนี้ เนี่ย การทำงานจะไวขึ้นนะครับ การทำงานจะไวขึ้น เป็นลักษณะแบบนี้ โดยไม่ได้ใช้แปรง แม้แต่ชิ้นงานเดียวนะครับผมจะใช้วิธีนี้ของผมเองนะครับเป็นเทคนิคของผมนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็สามารถเอาไป นำไปใช้ได้นะครับนำไปใช้ได้ จะเป็นขวดเล็กขวดใหญ่ได้หมดแล้วมีคำถามว่า ถ้าใส่กระป๋องกาวแบบนี้ แล้วมัน กาวไม่แห้งเหรอนะครับวิธีการเทคใช้กาวเนี่ยเราจะใช้คว่ำใช่ไหมครับ หลังจากนั้นกาวมันไหลออกมานะครับไหลออกมาแล้วเรา ตั้งขวดกาว กาวที่เยิ้มออกมาเนี่ยมันจะไปปิดรูกาวพอดี นะครับไปปิดรูกาวทำให้อากาศไม่เข้าในกระป๋องกาว ก็เป็น เทคนิคที่สามารถนำไปใช้กันได้นะครับ ก็ฝาก พี่ๆน้องนะครับที่ถามมานะครับ เกี่ยวกับกระป๋องกาวรีวิวกระป๋องกาวให้หน่อย ก็ รีวิวให้ กับพี่ๆน้องที่ได้รับชมกันแล้วนะครับ ก็ฝากพี่ๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อทำคลิปใหม่ๆ เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับหนัง สอบถามมาได้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
政府的。